วันครับ FC ครับ ไม่รู้จะหล่อไปไหนนะครับนั่งกินข้าวกับตามีเนื้อ
โอ้โห
มีกุ้ง มีหมู เมื่อกี้หมดไปแล้วนี่แม่เบนเอาเอาอ่อมมาอะไรไหมอ่อมเนื้อบอก
ออมเนื้อใส่ฟัก
นี่ครับแม่เบนอ่อมเนื้อใส่ฟัก
อร่อยมาก
ตอนนี้เหลือแต่อาหารว่าง เพราะว่าดูจะด้วยไหนก็ว่างหมดแล้ว
อาหาร
มีแต่อาหารว่าง
เดี๋ยวเรามาคุยกับแม่เบนอ่ะก็
เอาเหรอ
เออไอ้เป็นกล้องอยู่ไหน
โอ้ยเริ่มเหรอ
กล้องไม่เป็นอยู่ไหนกล้องไม่เป็นมา
นี่ไง มาเลย
ตากล้องให้แม่เบนหน่อยเยอะ
ใช่ไหม
อันนู้นอันนู้น
กล้อง
ของใครจะเนี่ย
ไม่ตามแข่งมาแล้วโจ้
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอก
น้ำมีน้ำแข็งน้ำมาต่อยลืมมาลง
อ๋อลืมบอกโอเคนึกว่าน้องมาต่อยแล้วลืม
โอ้เสียดายไม่บอกไปเอาพริก
อ่ะ
เป็นไรเอาเลยย่าเอากินเลยนะ ไม่ต้องให้ย่า
ยาน้ำเปล่าไง
อ๋อจ้า
เปล่า
น้ำเปล่าให้ย่าตามีนี่แล้ว
อืมอยู่แล้วได้
อ่ะ ย่าเอา
เอาไม่ไม่มาโคกเอาเลย กินเลยนาทีนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยากกิน
มึงกินอะไร
กินอะไร
อยากกินหมู
เนื้อย่าง
หมูอะไรสั่นสั่นคอเหรอ
เนื้อย่างเหรอ
หมูอะไรก็ได้เนื้อย่าง
ฮะ
กินเนื้อย่างอย่างนี้ใช่ไหม
จะกินหมูสามชั้นนะกี่ชั้น เอากี่ชั้น
เอามาย่างบอก
เอาสามเอาที่สี่ชั้น เอาให้ดีสี่ชั้นอยู่นี่จะเอาหมูกี่ชั้น กินหมูกี่ชั้น เอาสองชั้น
หมูอะไรเนี่ยมันๆนะหรือตาแบบยาตา
เออเออเดี๋ยวจัดให้จัดให้
ตาชอบ
ชอบแบบ
ตาชอบนะ โดยเฉพาะหนังอ่ะ ตาชอบ
อ๋อเนื้ออัน
อ่ะอ่ะเอออันนี้คือความจริงนะ
หรือติดมัน
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
เนื้อหมูสามชั้น
อ่า
อืมนั่นเลยคือ
แอะมากินผมทำไม
เอาตาก็ทำอย่างนี้นี่
เออมากินผมไม่ได้ตา
เอาถ่ายหรือยัง
ได้แล้ว
เอา
ก็ไม่เป็นไรก็เราก็รู้รู้รู้กันอยู่
มากิน กินหมูสามชั้นตามกินผมได้ไง
ตาอ่ะนาทีไม่ต้องกิน ตา ตาชอบ
จะชอบบอก
ไม่ ตานาทีก็กินเนื้อ
อ่ามาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แม่เบ้นกัน
อืมกินเนื้อ
สวัสดีครับ FC
สวัสดีค่ะ
เรามาคุยกับแม่เบ้นนะครับ ว่าจะไปวังเยี่ยมไหมหรือว่าจะไปกลับหรือว่ายังไง แล้วรู้สึกรู้สึกแล้วแล้วรู้สึกยังไงที่ลุงไปวังเยี่ยมตอนนี้
แอดเบนซ์เหรอคะ อยากร้องไห้
อืม
ใจหายเนาะไม่เป็นวะ
ใช่
อยากร้องไห้เหรอ
อืม
ใจหายพี่นาทีใจหายค่ะ ที่แบบว่า
อืม
อยู่ด้วยกันมาแล้วแบบเขาเขาเริ่มทยอยไปแล้ว
ใจหาย
เมื่อเช้านี้เห็นแต่ว่าพอดีเบนซ์ต้องไปทำธุระก็เลยไม่ได้แวะ
อืม อืม
แต่
อืม
ใจมันก็แห้วเลยนะแบบมันมันเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างนึงอ่ะพี่นาทีแบบ
คนมันเคยอยู่ด้วยกันแล้วตื่นมาเคยเห็นลุงเคยเห็นป้าเคยมาเห็นองค์ปู่
ที่เรานั่งไป เออใช่ทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันใดวันหนึ่งมันหายไปอย่างเงี้ย มันก็ใจคอมันก็ไม่ดีนะเหมือนที่ตาพูดแหละ
ใช่ใจคอไม่ดี จริงนะคะแอดเบนเอ่อรู้สึกและอย่างคือเบนต้องดูแลลูกที่บ้านด้วย ถ้าไปก็คือต้อง
อ่า มาเที่ยว
ต้องให้พี่บาทต้องให้พี่บาทพาไป
มาเที่ยว
แล้วก็ไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อให้มาพา
ประมาณนี้
ว่าเขามีลูกน้อย
ไป นะ
เบนต้องดูแลลูกด้วยมีน้องมีน้อง
เขามีลูก น้องน้องบีเอ็ม
อืม
น้องเอ่อน้องบีเอ็มก็ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าแอดบัตก็ก็เคยพูดว่าเดี๋ยวให้เราแบบทำทำสวนทำไร่อะไรโอเคก่อน
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะ ก็เดี๋ยวจะไอ้นี่เลย
เออเห็ด
ก็เออเดี๋ยวพี่พี่บัตรก็จะพาไปอะไรอย่างนี้
บักก็จะพาไป
ค่ะ ใช่ค่ะพี่นาทีใช่
ก็เขาก็ไปดูที่ดูทางกันนะแต่ละคนแต่ละคนนะครับก็
ใช่ ไม่เป็นไรของเบนนี่เอ่อน่าจะเป็นแบบประมาณว่าไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเรามีแบบเอ่ออย่างเช่น
อืม
อาจจะมีของอะไรที่ FC สั่งที่นี่ แล้วก็ให้แอดเบนติดรถไปส่งอะไรอย่างเงี้ยก็เออได้วิ่ง
อ่า
แต่แต่ช่วงนี้ตอบตอบได้ตรงๆว่าทำไมถึงยังไม่ไป
อืม
เพราะว่าเอ่อพี่บัตรแล้วก็แอดเบนเนี่ยดูแลสวนก่อนเพราะว่ามีสวนผักสวนผลไม้สวนอะไรของเราที่เดี๋ยวเราทำให้มันเรียบร้อยก่อน
อืม อ่าอ่า
เอ่อเวลาไปมันจะได้สบายสบายหน่อย
ใช่เราไปเราเราที่นั่นมันมีที่พักมันมีรีสอร์ทหรือว่าเราจะไปพักรีสอร์ทก็ได้เป็นแบบเหมือนเราไปเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ นั่นแหละ ใช่ค่ะก็ก็คิดไว้กับพี่บาทแบบนี้แหละก็จะแบบถ้าเข้าไปนอนเนี่ยอาจจะพักในเอ่อรีสอร์ทเอ่อที่มันนอนได้สี่คนแม่ลูก
มันพักแบบ อืม รีสอร์ทอืม ใช่
คือแอดเวนไปนี่สี่คนเลยนะ ก็คือลูกสองแล้วก็พี่บัตรแล้วก็แอดเบนก็จะไปทั้งครอบครัวใช่
เออ ครอบครัวเลย เที่ยวพักผ่อน
ก็อาจจะ นอนหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เอ่ออยู่อยู่หนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆแล้วก็ตีรถกลับ
อืม
อะไรน่าจะประมาณนี้ได้ค่ะได้ได้ค่ะพี่นาทีเพราะว่า
อยาก
ต้องต้องบอกว่า
อยากจะขอสัมภาษณ์
แต่ใจ ใจอ่ะอ่ะใจตาตามพัด
ฮะ ตาถามได้เลยค่ะ
คือ เกี่ยวกับลูกสาว
โจเอากระดูกมาแทะดิ
เกี่ยวกับลูกสาว
กระดูกมาแทะ
ที่มีข่าวดีเกี่ยวกับลูกสาวน่ะ
เอามาเลย
อ๋อ
อยากจะอยากได้ยินเขาว่าอยู่ยังยังไม่ซัด
ยังไม่ชัดเจนคือวันนี้อ่ะเอ่อคณะครูเรียกตัวแอดเบนเนี่ยเข้าไปพบ
อยาก อืม
ก็ฐานะผู้ปกครองลูกสาวคนโต
อืม อืม
ในเรื่องของเอ่อลูกเนี่ยเอ่อได้คัดเลือก เป็นเอ่อเรียกว่ายังไงเนาะ คือเขาได้เหมือนกับคณะครูเนี่ยคัดเลือกให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ที่จะเอ่อได้เอ่อได้รับทุนเอ่อของพ่อหลวง
อืมสุด
เป็นทุน
นี่
ยอด
พระราชทาน คือสี่คนเนี้ยมันจะมีคนเดียวที่ได้
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยคือเอ่อคุณแม่สี่ท่านเนี่ยต้องยื่นเอกสาร
อืม
คือเอกสารก็คือของเด็กๆเนี่ยแหละ
อืม
นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็คืออาจารย์เนี่ยก็บอกเลยว่าทุนเนี้ยถ้าได้ถือว่าเป็นโชค เป็นโชคดีเลยนะ เพราะว่าคือเอ่อมัธยมปุ๊บ ถึงปตรีปั๊บรับราชการได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปสอบแข่งกับใครเลยเขามีราชการรอรับเลยว่าเออน้องเขาเรียนสายอะไรก็ทำสายนั้นเลย
อืม
ก็
อ่ะ
อืม
ไปตามสายนั้น
อย่างเช่นครู ถ้าเป็นครูก็เข้าครูไปเลย ก็คือเขาหาที่บรรจุให้เลย
ใช่
ไม่ไม่ต้องไปสอบกพกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องมาสอบ
อ๋อ
นี่คือความโชคดีของน้องเขา
ใช่ อันอันนี้ยังยังแต่ว่าเบนน่ะ ดีใจตรงไหนดีใจที่เราก็เป็นหนึ่งในสี่ที่ถูกคัด
อืม
คือภูมิใจกับลูกที่เอ่อแอดเบนก็พาเขาหาเงิน
อืม
พาเขาทำงานนั่นแหละคือไม่ไม่ใช่แบบ
อืม
พาเขาไปเที่ยวพาไปเรียนพิเศษพาอย่างเงี้ยพี่เบนก็เลยแบบ
อืม
ถ้าเขาทำได้นี่เบนคือเขาเป็นคนที่ถูกคัดเลือกอ่ะก็เลยแบบภูมิใจ
อืม อ
ภูมิใจในตัวเขา
ื มเก่งนะเก่งเก่ง
ใช่ค่ะพี่นี่แหละ
เฮ้ย
แต่ว่าได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้แต่ว่าเราก็ยังรู้ว่า เออ เรายังเข้าไปในรอบคัดเลือก
หนึ่งในสี่ก็โอเคแล้ว
หนึ่งในสี่ใช่ คือมันมีสี่คนที่ตอนเนี้ยพิจารณาแค่นั้นเองค่ะ
นี่ อืม อืม
ก็ก็คือรอฟังผล
อืม
คณะครูเนี่ยคัดออกมาได้สี่ท่าน
อ่า
แล้วก็เอ่อคนที่จะสรุปจริง ๆ ว่าได้จริงเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อกลางของมุกดาหาร คณะท่านจะดูแลในจุดๆนั้นเอง
นะอืม อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์ไม่ถามไหม
ก็ ดีใจขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถาม ถามกันเข้ามาให้กำลังใจเข้ามา เยอะมากแอดเบนก็ทำคลิปวันนั้น
อืม
พอดีมันมีหนังสือมาตกใจ เพราะว่าคือตัวเองก็ไม่ได้ฝันว่าจะได้
มีหนังสือ
อืม
คือคือจะได้ถูกคัดเลือกอันเนี้ย
มา ดีใจ
อืม
คือไม่ไม่คิดว่าตัวเองนะครอบครัวเราจะได้ถูกคัดเลือก
นี่คือความหวังของพ่อแม่
ใช่ค่ะ
อืมถ้าลูกได้ดี
ใช่
เราก็ดีใจ
ดีใจค่ะดีใจ
ครับ
อืม
แล้วอีกอย่างพี่นาทีเขาได้ด้วยความสามารถเขา
อืม
ไม่ไม่ใช่แอดเบนไปทำอะไรเลยแอดเบน
อืม อืม
อืม
แค่แบบดูแลเขาให้แบบ
เออ
เอ่อให้เนี้ย
เออ
ให้เขาแต่แบบทำงานเรียนเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆทำงานเรียนเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเขาได้เนี่ยเบนก็ดีใจ
อืม อืม อืมนี่ครับจีก็
ใช่
ดีใจเขาได้ถ้าได้จริง ๆ ก็จะช่วยแบบ
ก็ต้องได้จริงๆเลยมันถึงขนาดนั้นต้องได้
ถ้าถ้าได้นะตาเบน
อืม
ฉลองเลย
ยอม ยอมค่ะ ยอมสู้ตาย ทุ่มสุดใช่
ดีใจจริง ๆนะ ขนาดลูกสาวลูกสาวตาได้ได้ทุนของ
ฉลอง อืม
องค์สมเด็จพระนางเจ้าตายังดีใจเลยนะ
ใช่เนี่ยตาเขามีเขามีประสบการณ์มาก่อนใช่
สมัยลูก เออ มีประสบการณ์มาก่อนตาได้สองคนเลยนะ
อืม อืม
โอ้ได้ทั้งสองคนเลย
ได้ทั้งสองคนเลยนะ
อืม เป็นทุนทุนดีมากค่ะ
เป็นทุน
เพราะว่า
เป็นทุน
ทุนเนี้ยเขาบอกว่ามาจากข้างใน
อืม
ใช่อ้าวถามต่อใจหายได้นี่
ตา
วันนี้เห็นเพิ่นขึ้นรถทีไรใจหายทุกที
ครับก็สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ
แต่。